ตื่นเต้นมากค่ะ พวกเราก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่ แล้วก็ MV ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังรอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำ MV แนวนี้ของ BNK48 ด้วยค่ะ
มันจะเป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นของ
ต้องบอกว่าฉีกทุกแนวที่เคยมีมาเป็น beginner ของปีนี้จริงๆค่ะ แล้วเป็น beginner ของพวกเราด้วย
เห็นแอบปล่อยตัวอย่างปล่อยอะไรมานิดนึงกระแสเป็นไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นลุคเท่ๆเนอะลุคที่ฉีกออกไปเป็นความเท่ๆ ก็ทุกคนตื่นตาตื่นใจแล้วรอลุ้นว่าใน MV จะมีอะไรบ้างค่ะ เพราะเพลงนี้ค่อนข้างเป็นเพลงที่ดังและเป็นเพลงที่สำคัญของรุ่นพี่ AKB48 ของพวกเรา เราก็อยากทำให้ดีเช่นกันค่ะ
เรียกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เต้นยากที่สุดเลยหรือเปล่าในบรรดาที่ปล่อย
เหมือนจะไม่ที่สุดค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในเพลงที่เราถือว่าเต้นยากพอสมควรค่ะ
มันเป็นยังไงเป็นร้องแบบเร็วๆแบบตามสไตล์ BNK
คือ
ไงคะ
เพลงนี้ค่อนข้างจะมีท่าเต้นที่เยอะ แล้วก็มีท่าเต้นที่ทุกคำที่ร้องด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็มีท่าเต้นที่เยอะแล้วก็ไม่ค่อยซ้ำกันยังไง ถ้าอยากชมว่าเป็นยังไงก็เชิญวันที่2มีนาได้นะคะ
โตขึ้นกว่าซิงเกิลกันออก
โตขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเทียบกันก็คือเมื่อก่อนถ้าจะเรียนเพลงนี้น่าจะยังไม่ไหวกันค่ะ เหมือนกับรอเวลาที่เก็บประสบการณ์มาพอสมควรแล้วถึงจะมาใช้เพลงนี้กัน
ในนี้มีกี่คนนะสมาชิก
เพลงนี้มี 16 คนค่ะ ซึ่งมาจากงาน General Election
ที่ได้รับเลือกตั้งเนาะ
ที่ทุกคนนะใช่ค่ะ
แล้วหนูเป็น center ด้วยเป็นไงคะเรารู้สึกกดดันหรือว่าไงบ้างไหม
<laughs> ต้องบอกว่าดีใจมากค่ะ แล้วก็ กดดันไหมมีความกดดันอยู่ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ในวันที่ 2 นี้ทุกคนจะได้เห็นโฉมหน้าของ MV แล้วก็ performance ครั้งแรกของพวกเราแน่นอน
กับตำแหน่งเซมบัสึเนาะที่แบบมีคนโหวตให้เยอะสูงมาก12
ค่ะ
ล้าน10 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกก่อน
เราต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุน ไม่ว่าตัวเชอหรือว่าน้องๆแต่ละคนที่เลือกน้องๆกันมา ซึ่งตรงเนี้ยเป็นความรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆกับสิ่งที่หนูได้อยู่ BNK48 มาตลอด 2 ปี แล้วก็เป็นความฝันหนึ่งด้วยที่เราทำได้แล้ว ด้วยเป็นแรงสนับสนุนจากแฟนๆของพวกเราจริงๆ เพราะมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยเลยเนาะมันอะไรที่แบบ อ๋อ
พูดถึงงานวันนั้นนิดนึง
มีคนให้เราขนาดนี้อะ
งานวันนั้นคือดราม่าเยอะมากเนาะหนูได้อ่านในนี่ไหมอ่านใน
พอรับทราบบ้างค่ะแต่ไม่ได้รู้ทั้งหมดค่ะใช่
อืม
อืม
แต่ว่ายังไงหนูก็คิดว่าข้างหลังเราคุยกันแล้ว เราโอเคกันภายในวงแล้วก็รู้สึกว่าเรา happy กับจุดนี้ แล้วก็ทุกอย่างกำลังดำเนินไปต่อไปของมันค่ะ
อืม
มีหลายๆคำพูดของเฌอปรางที่
เออ
ค่ะ
พูดถึงไม่ว่าจะเป็น ตัวเองเปรียบตัวเองเหมือนกับ
จะอยู่ที่นี่อีกสักพักนึงอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบตีความอะไรแบบเนี้ย
ว่าจะไป
ใช
เฌอปรางจะจ่บแล้วเหรอหรือยังไง
อ่ะหนูยัง
เชอก็ค่ะมีอารมณ์ที่แบบว่า เอ้ย เรารู้สึกว่าเราถึงจุดหนึ่งแล้ว เราจะทำอะไรต่อดี ตอนนี้ก็คือช่วงนี้ก็หลังๆ น่าจะเข้ามาทำเรื่องฝั่ง CSR มากขึ้น ดูเรื่องอื่นๆมากขึ้นด้วย แล้วก็ พอดีกำลังจะเรียนจบด้วย ก็เลยกำลังคิดว่า เอ้ย ต่อไปเส้นทางของเราจะเป็นยังไง แต่แน่ๆคือยังอยู่ BNK48 ไปอีก สักพักหนึ่งจริงๆ
แสดงว่ามีแนวคิดคือแสดงว่าเชอคิดมาคิดว่าแบบเราอาจจะ ทำตรงเนี้ยเออแค่นี้หรือยัง
ต้องถอยเหรอหรือว่า
กำลังดูอยู่ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ถอยไปแบบเป็นการจบการศึกษายังไม่ขนาดนั้นค่ะ
แสดงว่าเฌอปรางก็ยังต้องอยู่
เออ
หลายปียืนยันกับแฟนๆได้เนา
ยัง
เออ
ยังอยากจะอยู่อยู่ค่ะ ยังรู้สึกว่าเรามีแฟนๆที่เขาอยากให้กำลังใจเราอยู่แล้วเขายังรอคอยที่จะให้เห็นผลงานหรือเห็นการเติบโตของเฌอเฌอยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีอะไรที่ทำได้อีก แล้วก็เติบโตได้อีกในฐานะของ BNK48 ค่ะ
ปี 3ปี2ปี3ปีนี้ยังไม่ยังอยู่ใช่ไหมลูก
ยังอยู่ ยังเป็นกัปตันอยู่
ยังเป็นอยู่ค่ะ <laughs> ปีนี้ยังเป็นอยู่แน่นอนค่ะ
อืม
สบายใจได้อีก
อ่า
ใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่งกับเรื่องที่ มีคำวิจารณ์ ตอนที่เราได้สัมภาษณ์เพื่อนๆทำไมไม่
ดูเงียบๆ
อันนั้น
ดู
อะไรแบบ
เกิด
เงียบๆดู
เนี้ย
ปัญหา
อืมดูเงียบ
นิ่งๆ
คือไมค์ค่ะ ตัวไมค์คือเขาไม่มีลำโพงที่ ยิงเข้าไปกลับไปที่เวทีให้กับทุกๆคนได้ยินพวกเราที่ตอนที่หนูนั่งอยู่หนูก็แทบไม่ได้ยินที่น้องๆพูด
อืมอืมอืม อืม อืม
หนูก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมทุกคนต้องแบบฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีค่ะใช่
ข้างหลังใช่ไหมคะก็คือเขาก็มายินดีกับหนูหลังจากงานใช่ปะ
ใช่ใช่
พอภาพที่มันออกมาทุกคนดูช็อก ทั้งที่เฌอปรางกัปตันทำไมเพื่อนๆถึงไม่มายินดีอะไรเงี้ย
เออดูไม่มีใครมายินดีอะไรแบบเนี้ย
ไม่ตอนนั้นทุกคนยังไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าพอน้องได้ยินน้องเข้าใจว่าหนูอยากสื่ออะไร
อืม
ทุกคนก็ลงมาหานั้นก็ดีใจมากค่ะ
อืม ในฐานะที่ เราก็ยืนอยู่ เป็น center อ่ะพูดตรงๆคือกัปตันทุกคน
อืม
ค่ะ
เด่นสุดมันยากไหมกับการ
<chuckles>
อืม
ที่แบบต้องแบกรับอะไรเยอะ
ก็รู้สึกยากเหมือนกันนะคะ แต่ก็เราคิดว่าเราพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ทุกๆเรื่องทุกๆหน้าที่น้องๆทุกคนทำเต็มที่อยู่แล้วในส่วนของเขา เราก็อยากจะทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุด เป็นการช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะทางเราทาง member หรือว่าผู้บริหารทุกๆคนทีมงานทุกๆท่านด้วยค่ะ
ๆอืม กับดราม่าต่างๆเข้ามาเฌอปราง
ค่ะ
หนูรับมือยังไงอ่ะ
มันทำ รับมือยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าเราพยายามคิดถึงสิ่งด้านบวกไว้มีด้านลบก็ต้องมีด้านบวก
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็แปลว่าเรามีอะไรให้ทุกคนได้มองเห็นอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีกำลังใจจากแฟนๆนี่เป็นสิ่งส่วนที่สำคัญมากๆที่ทำให้เชอยัง
อืม
โอเคที่จะอยู่ตรงนี้ใช้คำนี้ละกันรู้สึกว่าเป็นประมาณนั้น
แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องที่มันเข้ามามันมีเรื่องจริงบ้างไหม
ใช่บางเรื่องเป็นเรื่องจริงบ้างบางเรื่องเป็นเรื่องที่โอเคหนูก็อาจจะต้องปรับปรุงตัวมากขึ้นหรือว่าเรื่องที่โอเคบางทีเป็นการตีความของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันแต่ถ้ารู้สึกว่าข้างในของเราเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นแบบไหนเราคุยกับคนรอบข้างเราแล้วแฟนๆเราเข้าใจเราเราก็รู้สึกดีใจมากที่สุดแล้วอย่างน้อยมีคนที่ยังยืนอยู่ข้างเราค่ะ
แล้วกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมีชื่อคนในวงพี่น้องเราเข้ามาเกี่ยวเราจัดการหรือว่าคุยกันยังไงบ้าง
เราก็มีคุยกันตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็คอยดูอยู่แล้วตลอดเวลาว่าจะเกิดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ซึ่งหลายๆครั้งเราก็ไม่ว่าจะคุยทาง LINE กันบ้างทักไปคุยว่าเฮ้ยเป็นยังไงเกิดเรื่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจอหน้าเราก็คุยกันตลอดค่ะ
เฌอปรางเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งที่ BNK ไม่มีเฌอปรางมันจะ
เชื่อว่ายังไงก็ไปต่อได้ค่ะเชื่อเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆของ BNK48 เองเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าไม่มี member ทุกคนก็คือไม่มี BNK เชอก็มาตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคนอยู่ค่ะไม่ว่าจะตัวน้องๆหรือทีมงานหรือแฟนๆทุกคนมีส่วนทำให้เชอมีวันนี้มากเลยจริงๆ
อืม
ก็ยืนยันเนาะว่าจะยังมีเชอ
ยังอยู่นะ
ยังอยู่สัก
BNK ก็ยังมีเฌอปรางอยู่
ปีนี้แน่นอนค่ะ
อืม
ปีหน้าค่อยว่ากันก็ได้เพราะว่ากำลังดูจุดเปลี่ยนชีวิตหนูเหมือนกัน
เนี่ยปีหน้าค่อยว่ากันอีกแล้วอ่ะอีกรอบนึงอ่ะหนูยืนยันอีกรอบนึงก่อน
เพราะหนูยัง ยืนยันว่ายังอยู่ค่ะ
อืม
แน่แน่แน่นอนใช่เพราะคืออันนี้ก็กำลังอยู่จุดจบปริญญากำลังแบบเฮ้ยเราจะไปเส้นทางไหนต่อดีอะไรกำลังคิดอยู่เยอะๆเลยค่ะ
เออ พี่ก็ยัง
พี่ก็ยังงงอยู่เออ
พี่ก็ยังนึกดูอยู่นะว่าหนูจะยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าด้วยความที่ BNK48 เป็นเหมือนโรงเรียนเราก็ถึงมีเหมือนกับถ้าถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนเวียนให้กับ เด็กรุ่นใหม่หรือน้องๆที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
อืม แต่รับรองว่าปีนี้ได้เห็นเฌอปรางทั้งปี
แน่นอนค่ะยังอยู่ค่ะสบายใจได้นะแล้วหนูยังอยู่อีกสักพักเลยแหละหนูว่าหนูก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพัฒนาอะไรได้เยอะเรื่องร้องเรื่องเต้นก็ยังแบบอีกมากมายเลยใช่
โอเค